สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ คือเป็นชุดเอี้ยมค่ะกางเกงขาสั้น มีคนขอมาด้วยค่ะ ค่ะ เรามาสร้างกันเลยนะคะ ตัวนี้เราจะสร้างทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังตั้งแต่เริ่มต้นให้ดูเลยนะคะ เราจะเข้าจากริมกระดาษนี้ค่ะ เพราะชิ้นหน้าเราจะต้องมีไว้ ไว้คือยื่นเป้านะคะ เราจะเข้าจากริมกระดาษสามนิ้ว สามนิ้วค่ะ เราตีเลยค่ะ ตีเป็นเส้นหน้าค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็ลงจากริมกระดาษเนี่ยค่ะสิบเซน คือเกณฑ์เลยค่ะ การหา สร้างแพทเทิร์นตั้งแต่ ขั้นแรกเลยค่ะสิบเซน ช่วงหลังค่ะ เราก็เผื่อเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ประมาณห้านิ้วนะคะ เราเผื่อเลยค่ะห้านิ้ว เส้นนี้เลยค่ะ คือการเผื่อเป้าอีกค่ะ เส้นหลัง นี่คือเราจะตีนะคะ เส้นหลัง เราตีเลยค่ะ เส้นกลางหลังนะคะ ตีตรงค่ะ นี่ค่ะ เราวัดได้แล้ว เราลงจากริมกระดาษสิบเซน แล้วเราก็วัดยาวหน้าเลยค่ะ ยาวหน้าเราได้สามสิบสี่ เราขีดค่ะ พอเราได้แล้วเราจะมาแบ่งครึ่งค่ะสามสิบสี่แบ่งครึ่งเป็นเส้นเอวก็ได้สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด เราตีเลยค่ะ เราได้สิบเจ็ดแล้วเราจะมาแบ่งครึ่งกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นเส้นบ่าหน้าสิบเจ็ดก็ได้เป็นแปดครึ่ง เราตีเลยค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะมาหาเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ยี่สิบแบ่งครึ่งสิบเซนเป็นเส้นสะโพกเล็กค่ะ เราจะกดดินสอหน่อยนะคะ เพราะว่าปากกา หมดค่ะ ไส้หมด หมึกหมดค่ะ ไม่ใช่ไส้หมด เราเลยต้องใช้ดินสอ แบ่งครึ่งค่ะเราตีเลยค่ะเป็นสิบเซน พอเราได้แล้วนะคะชิ้นหน้า เราจะขึ้นเลยค่ะสามเซนครึ่ง กดเลยนะคะที่เราหารกัน แต่เราไม่ต้องมาหารกันแล้วค่ะเราขึ้นเลยค่ะสามเซนครึ่ง เข้า หกเซนครึ่ง ขึ้นเจ็ดเซน โทษทีค่ะ ขึ้นเจ็ดเซน คือมาตรฐานเลยนะคะ จากช่วงไหล่ไหล่ สามสิบสี่ค่ะเท่ากับสิบเจ็ดเซน ตรงจุดนี้เลยค่ะสิบเจ็ดเซนตัวนี้เราไม่ต้องมาปรับไหล่ไม่ต้องมีเกล็ดเลยนะคะชุดเอี้ยม ช่วงอกค่ะช่วงอกเราบวกแปดเหมือนกันค่ะตัวหลวม เราได้แล้วค่ะตรงจุดนี้ สะโพกสะโพกเราก็บวกแปดค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ เราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อค่ะชิ้นหลังเราก็เหมือนกันเลยค่ะ ตัวนี้เราจะทำตัวแบบตัวหลวมนะคะเป็นชุดเอี้ยมเกงขาสั้น ตีตรงค่ะ เราจะมาดูยาวหลังกันค่ะเราวาดยาวหลังจากจุดนี้มาตรงจุดยาวหลังเลยนะคะ เราได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณหกเซนค่ะ ยาวหลังสามสิบเจ็ด เข้าค่ะ เข้าเจ็ดเซนมาตรฐาน ขึ้นสองเซนจุดหนึ่งค่ะ ช่วงบาหลังค่ะบาหลังเราได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สิบหกค่ะเราตีตรงขึ้นเลยนะคะมาตรฐานเลยค่ะเราขึ้นเจ็ดเซน เจ็ดเซนแล้วเราเอาตรงนี้แบ่งครึ่งค่ะขึ้นอีกสามเซน คือเราได้เส้นนี้ค่ะ ช่วงไหล่ เราได้สิบเจ็ดนะคะตรงจุดนี้ ตีเลยค่ะตีได้เลย ค่ะแล้วเราจะมาดูกันดูชิ้นหน้ากันต่อนะคะเราหาอกสูงก่อนเกณฑ์ก่อนค่ะ เราได้เก้า อกสูงค่ะโทษทีอกห่าง อกสูงตรงนี้นะคะ ยี่สิบเซนค่ะ ค่ะเราได้แล้วเราก็จะมาดูการวาดกันต่อเลยนะคะช่วงการวาดบ่าหน้า เราได้ตรงจุดนี้ค่ะเราก็ตีเป็นเส้นแนวทางไว้ก่อนค่ะ ช่วงการวาดลักวาดกันช่วงช่วงบนเลยนะคะวาดรักแร้เราจะมาดูกันเลยค่ะวาดรักแร้การวาดรักแร้ตัวนี้นะคะเราจะเข้าจุด การวาดช่วงข้างหน้าเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ ดูไม่ดูคืออยู่ในเกณฑ์ประมาณจุดยอดอกค่ะ ตรงตรงนี้เราก็จะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เก้าเซนพอค่ะเก้าเซนเราจะถ้าเราจะทำให้พอดีกระบ่าหน้าก็ได้ หรือไม่พอดีเราก็เอาต่ำลงมาประมาณสองเซนค่ะได้ สองเซน เราตีตรงเลยค่ะตีตรงตรงจุดนี้ แล้วเราก็มาวาดกันเลยค่ะตรงจุดนี้ การทำนะคะเราวาดช่วงรักแร้ค่ะเราจะมาวาดตรงนี้ค่ะเราจะมาวาดตรงถึงจุดจุดนี้เลยนะคะจุดเอวนี่เลยค่ะเราวาดโค้งมาเลยค่ะ วาดรักแร้มาได้เลยค่ะ โค้งมาตรงจุดนี้นะคะเราวาดโค้งโค้งมา ตีโค้งมาเป็นเส้นรักแร้ค่ะ เราขอตัดชิ้นหลังออกก่อนนะคะจะได้ไม่ไม่เกะกะ เราเอาชิ้นชิ้นหลังไว้ก่อนนะคะคือช่วง ช่วงเอวนะคะเอวเราจะไม่เข้าค่ะเอวเราจะไม่เข้า หรือไม่ถ้าต้องการคือช่วงความยาวเนี่ยค่ะเราตีตรงเลยค่ะเราวัดความยาวของของกางเกงค่ะเราวัดตรงจุดเอวลงมานะคะกี่นิ้ว ตรงจุดนี้เราว่าไม่พอค่ะเราขอแปะกระดาษเพิ่มหน่อยนะคะ ความยาวไม่พอค่ะ ข้างหน้าให้แปะได้พอดีเลยค่ะ ค่ะความยาวของกางเกงตัวนี้เราจะไม่เป็นกางเกงขาสั้นนะคะเราวัดตรงจุดเอวลงมาเลยค่ะ นี่จุดเอวนะคะเราวัดลงมาอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เราจะเอาอยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบเก้านิ้วค่ะตัวนี้ แล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะสิบเก้านิ้ว เดี๋ยวเราตัดกระดาษออกก่อนนะคะ พอเราได้สิบเก้านิ้วแล้ว เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงมาจุดล่างเลยค่ะแล้วเราก็จะมาหาเส้นเป้าลึกกันนะคะการเป้าลึกเราจะวัดตรงจุดจุดเอวเนี่ยวัดตรงจุดสะโพกค่ะโทษทีค่ะสะโพกเราเอาสิบสะโพกค่ะ สามสิบแปดหารด้วยสิบสองหรือไม่ถ้าเราต้องการความยานแต่ส่วนมากจะเป็นยานนะคะเราจะลงจากเส้นเส้นสะโพกใหญ่นะคะห้านิ้วเลยค่ะเป็นเกณฑ์เลยค่ะห้านิ้ว เราตีเลยค่ะ ความยาวห้านิ้วคือเป็นเส้นเป้า ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะคือเส้นเป้าตรงจุดนี้เราจะออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณแล้วแต่สะโพกคนด้วยค่ะถ้าสะโพกสี่สิบขึ้นเราจะออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองนิ้ว เราติ๊กไว้ก่อนค่ะตรงนี้สองนิ้ว จุดนี้ค่ะเราตีเฉียงขึ้น อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนสองเซนครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะมาวาดเลยค่ะ ตรงนี้เราแบ่งครึ่ง ช่วงเส้นสะโพกกับตรงที่ลงมาห้านิ้วนะคะ เราแบ่งครึ่ง เราวาดโค้งเลยค่ะ เป้าหน้าวาดโค้งมานี่ได้เลย นี่คือเป็นจุดเป้าหน้านะคะ เส้นโค้งเป้าหน้า นี่ค่ะ เราได้เป้าหน้าแล้ว ตรงจุดนี้นะคะ เราจะวัดเลยค่ะ เส้นกะเกณฑ์การวางผ้านะคะ ตรงจุดนี้ ยี่สิบเก้า เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ตรงได้ตรงจุดนี้นะ แบ่งจุดจุดนี้ เราก็จะวัดให้เท่ากันเลยค่ะ เราได้ตรงนี้ค่ะ สิบห้าเซน สิบห้าเซน เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงคือ คือตรงนี้คือเกณฑ์วางผ้านะคะ คือเกณฑ์วางผ้า ปลายขาค่ะ ปลายขาส่วนมาก ถ้าคนต้องการข้างล่างบาน ถ้าไม่ไม่ไม่บานเราก็จะเป็นแบบเส้นตรง แต่ตูตรงจุดนี้นะคะ เราจะตีตรงจุดนี้ประมาณอยู่เกณฑ์เข้าประมาณ แอน แอน เลยค่ะ เข้ามาตรงนี้นิดนึงปลายขา ถ้าเราบานได้ เราบานออกได้สามเซน แต่ตัวนี้เราเอาเป็นขาตรงนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เราวัดได้สิบห้าเซน เราก็วัดเลยค่ะ ตีตรงนี้ได้เลย ช่วงปลายขาเนี่ยค่ะ เราตีตรงได้เลยค่ะ ตีตรง ถ้าตีตรงแล้วเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ได้ประมาณสักหนึ่งเซนค่ะ หนึ่งเซน นี่ค่ะ ปลายขา ช่วงท้องขาค่ะ ท้องขา นี่ค่ะ คือชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเราได้แล้วนะคะ คือจุดนี้ เราจะมาดูการต่อเอวค่ะ การต่อเอว เราจะต่อตรงจุดนี้เลยค่ะ การต่อ ช่วงเอวเนี่ยค่ะ เราจะต่อลง เราจะลงข้างหน้าเนี่ยค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซน ข้างๆเราวาดโค้งตรงจุด จุดข้างเราก็ลงได้อีกค่ะ แต่ถ้าเราไม่ลงก็เอาพอดีได้เลยค่ะ การต่อ เป็นช่วงรอยต่อคล้ายๆกับเข็มขัดนะคะ เราเอายาวอยู่ เอาใหญ่อยู่เกณฑ์ประมาณสามเซนค่ะ สามเซน เราวาดเลยค่ะ นี่คือของส่วนของชิ้นหน้า ชิ้นหน้าค่ะ ค่ะ ชิ้นหน้าจะเป็นทบค่ะ ตรงนี้คือทบ คือทบ นี่ค่ะ คือนี่คือเป็นชุดเอี้ยม คือทบหน้า ตรงนี้เราก็จะแบบ ถ้าบางคนจะเล่นลูกเล่นเราก็มีใส่ซิปได้นะคะ ทำ คือวาดเป็นรูปซิปโค้งมานี่ได้เลยค่ะ แต่เราส่วนมากเราจะไม่ เราจะ เราก็ถ้าไม่ติดกระดุมข้าง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวปล่อยได้แล้ว คือเราจะสวมได้เลยค่ะ สวมตลอดแนวได้เลยค่ะ นี่คือชิ้นหน้า เราจะมาดูเลยค่ะ ตรงนี้เราตีตรงค่ะสาย สายใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หนึ่งนิ้ว เราตีเลยค่ะ นี่หนึ่งนิ้ว ตรงนี้ค่ะ เราก็จะติดกระดุม ตรงนี้เราติดกระดุม นี่คือชิ้นหน้า คือชิ้นหน้า แต่ถ้าเราลงมาตรงจุดนี้ก็ได้ค่ะ เราจะทำเป็นรูปกระเป๋าได้เลยค่ะ เราตีเลยค่ะ ตรงนี้ เป็นแฟชั่นได้ค่ะกระเป๋า ตีเฉียง นี่ค่ะคือกระเป๋า กระเป๋าหน้าแปะ แปะนะคะตัวคือจุดนี้คือแปะ ค่ะนี่คือชิ้นหน้าได้แล้วนะคะตรงนี้คือทบผ้า เราจะหาซื้อผ้ายีนนิ่มๆก็ได้ค่ะเรามาทำคือเป็นชุดเอี้ยมเลยค่ะนี่ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะคือเราทำได้แล้วเราจะดูชิ้นหลังกันต่อ ค่ะชิ้นหลังก็เหมือนกันเลยค่ะ ผ้าไม่พอกระดาษไม่พอค่ะเราก็ต้องต่อกระดาษเลยค่ะ เราจะลงจาก เส้นสะโพกใหญ่ค่ะห้านิ้วเหมือนกันค่ะห้านิ้ว ห้านิ้วหรือสะโพกใหญ่หารด้วยสิบสองนะคะหารด้วยสิบสอง ถ้าจะใส่พอดีเลยค่ะเอาเป็นประมาณนี้แต่นี่ตัวนี้เราเอาจะใส่แบบ ใส่แบบยานๆหน่อยค่ะหลวมๆ เราตัดออกก่อนนะคะ ค่ะเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อชิ้นหลัง ตรงจุดนี้จุดเอวนะคะเอว การวาดค่ะช่วงตรงจุดนี้เรา ช่วงข้างหลังเราจะเอา อยู่ในเกณฑ์ประมาณจุดบ่าก็ได้หรือจะต่ำกว่าจุดบ่าเราเอาต่ำจากจุดบ่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนค่ะ สองเซนตลอดเลยนะคะ ตีตรงค่ะ แล้วก็เราจะวาดค่ะตรงจุดนี้เข้ามาอยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดเซนค่ะแปดเซน แล้วเราก็วาดเลยค่ะวาดโค้งมาที่จุดเอวนี้ได้เลยค่ะเราวาดเลยค่ะ วาดมานี้ได้เลย เนี่ยค่ะวาด วาดเป็นเส้นรักแร้โค้งมานี่เลยค่ะโค้งมาเลยนี่ค่ะเราได้แล้วการโค้ง ช่วงเอวข้าง เราจะวาดโค้งๆนิดนึงค่ะ ค่ะ โทษทีค่ะเมื่อกี้ต่อพอเราต่อแล้วเราตัดเส้นผิด เราต้องแปะอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าความยาวไม่ได้ อ๋อได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะโทษทีค่ะได้แล้วได้แล้ว นี่คือตรงนี้จุดเอวตรงนี้สะโพกเล็กนี่สะโพกใหญ่ตรงนี้ลงมาห้านิ้วค่ะได้แล้วค่ะ เราจะดูเลยนะคะเกณฑ์ช่วงช่วงการวาดนะคะตรงจุดนี้เราจะแบ่งครึ่ง ช่วงตรงจุดเอวค่ะที่เราทำแล้วเราจะแบ่งครึ่งกันเลยนะคะ ค่ะเราจะมาดูจนช่วงช่วงนี้ได้เลยค่ะเราจะ ตรงนี้ช่วงสะโพกที่เราได้นะคะเราตีตรง ตีตรงเลยค่ะแล้วเราจะลงเฉียงลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณครึ่งนิ้วนะคะครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซนหนึ่งเซน ช่วงเป้าหลัง การวาดเป้าหลังนะคะคือเราจะเพิ่มจากเป้าหน้าอีกหนึ่งเท่าเป้าหน้าเราสองนิ้วเพิ่มอีกหนึ่งเท่าก็เท่ากับสี่นิ้วค่ะ เราวัดเลยค่ะสี่นิ้ว สี่นิ้ว ค่ะ ตรงนี้ตีเฉียงมาเลยนะคะ นี่คือเป้าค่ะสี่นิ้วถึงสี่นิ้วครึ่งได้ ความยาวค่ะความยาวของ เส้นข้างนี้เราก็วาดได้แล้วค่ะวาดตรงมาจุดนี้ตีตรงมานี้ได้เลยข้างล่างนี้ได้เลย ช่วงปลายขาเราก็จะมาดูกันเลยค่ะเราวัด เป้ากับสะโพกข้างเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ เราได้เท่าไหร่นะคะช่วงข้างหน้าก็เท่ากันสิบหกเซน ตรงนี้ก็สิบหกเซนค่ะข้างหน้า ก็เท่ากันค่ะสิบหกเซน เราตีตรงเลยค่ะสิบหกเซน นี่คือเส้นเกณฑ์การวางผ้านะคะจุดนี้ เราช่วงนี้ค่ะปลายขาตรงนี้เราวาดนี่เลยค่ะนี่คือเป้าเส้นเป้านะคะเป้าหลัง เราจะมาดูวาดเป้ากันต่อช่วงตรงนี้เราจะแบ่งครึ่งค่ะตรงนี้สิบเซนเราแบ่งครึ่งเป็นห้าเซน ตรงจุดนี้เราเตียตีเฉียงขึ้นค่ะสามเซน เราวาดเลยค่ะ เราวาดโค้งๆมานี่เลยค่ะที่เส้นเป้า โค้งมาที่เป้าล่างนี่ค่ะเราได้แล้ว นี่คือโค้งของเป้าชิ้นหลังนะคะ ช่วงการวาดปลายขาค่ะปลายขาตรงจุดนี้เราจะตีเข้าหนึ่งเซนได้ค่ะ ชิ้นหลัง ค่ะนี่คือชิ้นหลังปลายขาชิ้นหลัง ค่ะนี่เราได้แล้ว เราจะมาดูการวาดเส้นวาดเส้นนะคะคือการจุดนี้เราตีตรงเลยค่ะ สายค่ะสายที่เราได้เราก็จะมาดูกันนะคะตรงนี้เราก็ติดกระดุมหรือเราใช้เป็นที่เป็นเข็มขัดล็อกได้ค่ะที่เราซื้อมา เราตัดเลยค่ะ ตัดตามนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะคือชิ้นหลัง นี่คือเป้าชิ้นหลังค่ะ ตรงนี้คือปลายขา ค่ะนี่ชิ้นหลังตรงนี้ ชิ้นหลังตรงนี้ทบผ้านะคะ ค่ะ ตรงนี้ทบผ้า ทบผ้าค่ะ นี่คือชิ้นหลังได้แล้ว เราก็จะมาตัดส่วนชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเราตัดตรงนี้เลยค่ะ ชิ้นหน้าเราก็ทบเหมือนกัน ถ้าเราจะทำกระเป๋านะคะ เราก็ทำได้เลยค่ะ เราวาดเป็นรูปปากกระเป๋าได้เลย เราจะวาดตามเส้นขอบนะคะ เราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณหกเซน แล้วเราก็วาดเลยค่ะ ต่ำลงมาอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สักสิบเซนได้ค่ะ เราวาดคือให้พอล้วงได้นะคะ เราวาดตรงที่เราทำเนี่ยค่ะ เราวาดโค้งนี้ได้เลย คือเป็นเส้นกระเป๋านะคะ คือการทำรูปกระเป๋าเราตามทำตามนี้ได้เลยค่ะ ประมาณนี้ การวาดค่ะ ลูกกระเป๋าตรงนี้เราจะโค้งโค้ง โค้งมาจุดนี้เลยค่ะ ข้างหน้า ค่ะ พอเราทำนี่เราทำจะเย็บกลับตรงนี้จุดนะคะ ตรงนี้เป็นรอยต่อ ตรงนี้รอยต่อค่ะ ต่อเอว ต่อเอวค่ะ นี่เราได้แล้วชิ้นนี่คือส่วนของชิ้นหน้าเราจะตัดเลยนะคะ ตรงนี้คือกระเป๋าแปะ นี่คือส่วนชิ้นข้าง ค่ะ นี่เราทำได้แล้วนะคะ คือนี่คือส่วนชิ้นหน้า เราจะมาดูการ วาดเอี้ยมค่ะ วาดตรงที่เป็นสายนะคะ เราก็เอาตรงนี้ค่ะมาชนกัน เอาไหล่ตัวไหล่มาชนกันค่ะไหล่ แล้วเราตีสายเลยค่ะ สายเนี่ยเราตีมาตรงจุดจุดที่เราเราเราคือวาดมาได้เลยนะคะ ตรงจุดนี้ สายใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งนิ้ว เราตีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราตีมาได้เลย เฉียงมาได้เลย สายใหญ่หนึ่งนิ้วคือสามเซน สามเซน สามเซนค่ะ เราตีเลยค่ะ ตีความใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ เราตีมา เราได้แล้วเราแปะตรงจุดหัวนี้นะคะ ช่วงชิ้นหน้า เราตัดนะคะ แล้วเราก็จะ เราตัดสายเนี่ยค่ะ นี่ค่ะคือสายตรงนี้คือชิ้นเราจะตัดเป็นหนึ่งชิ้นนะคะคือสองชิ้นค่ะชิ้นแถบซ้ายแถบซ้ายกับแถบขวาคือจุดนี้คือข้างหลังนะคะหลังนี่คือชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเราจะต่อกระดาษค่ะ ให้เพิ่มลงไปอีกอยู่ในเกณฑ์คือสายที่เราจะทำคือ การที่เราจะทำว่าให้ยาวอีกถ้าบางทีแบบสายคือสั้นเติบไปหรือนั่นไปเราเพิ่มอีกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสักแปดเซนค่ะ ให้ใหญ่ขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดถึงสิบ เซนนี่ค่ะได้เลย เราก็ตัดได้เลยค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะคือสายที่เราทำ นี่ค่ะคือส่วนของชิ้นหน้า ตรงนี้คือส่วนของชิ้นหลัง เรานี่ค่ะชิ้นหน้าเราก็จะทำอย่างนี้เลยนะคะการต่อจะต่อให้ดูเลยค่ะแปะ ตรงนี้ค่ะคือการเข้าตรงจุดนี้ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็ตรงจุดนี้เหมือนกันค่ะ เราจะติดให้ดูนะคะชิ้นหลังชิ้นหลังเราจะเข้าพอดี เนี่ยค่ะเราแปะตรงนี้ได้เลยเป็นเอี้ยม ค่ะนี่เราได้แล้วค่ะนี่คือชุดเอี้ยม นี่คือไหล่ นี่คือชิ้นหน้า นี่ค่ะเราได้แล้วคือเอี้ยมชุดเอี้ยมค่ะการตัดชุดเอี้ยม ค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ